สวัสดีครับ พ้อกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มื้อนี้สิพามาทดสอบ บั้งไฟโบกหกหุลยี่สิบห้าเซนครับ ตัวนี้เป็นสูตรปุ๋ยนะครับ มาลองเบิ่งครับว่าเป็นสิเป็นจั่งใด สิจวดคือขี้เกียจบ่มาลองเบิ่งครับ โอ้ ยอดครับ ไปแห้ง ไป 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 เปิดเรียบร้อยครับ เขามีกสับ บ่เห็นครับ เขาล้างมีดครับ เขาล้างมีดครับผมบ่เห็น โอ้